นะ
มันลาไอ้มันมันเอามาแก้พวกตัวซีซีทุกชนิดเลย
สบาย อ้าวเซ็ตเนี่ยเหรอครับ พี่ชัยจะตามทันไหมเนี่ย เอาเป็นเกาะมาดีกว่าไหมพี่ บัฟเกาะ
อืม
พลังแฝงเกาะ
อ้อถ้าเป็นตัวนี้พี่เล่นพลังแฝงอันนี้แหละอันนี้เซตส่วนตัว
เออมุลาด
อันอันไอถ้าเป็นซีเนียลมีพี่มีเซตประจำตัวอยู่ ตัวไหนพี่เล่นจนชำนาญมันมันจะอันนั้นนะพี่จะมีเซตประจำ
เดี๋ยวเผื่อมัน nerf ไงพี่มันต้องปรับตามกาลเวลา
อืม
เผื่ออะไรมัน nerf เหมือนพี่เอาตายเกิดมาตายเกิดมัน nerf เห็นไหม
อ่า
ขโมยตังค์แซ่บกว่ารวยด้วย
เออใช่พี่ว่าจะเปลี่ยนอยู่ พวกตัว
ไม่ใส่ให้มันทำไมดูมัน
อ่า
ดูมันไม่มีคอแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะ เอากระดิ่งออกใส่แต่ปลอกคอให้มันซื้อแบบสายยางให้มันนะ เร็ว โตะ
มวยเงินอ่ะ
เออผมเนี่ย เออเออเบื่อเลยรองเท้า ชนะแพ้ชนะแพ้โอ้โคตรแบกเลยพี่เอ้ยอะไรเนี่ยขุมพลสวรรค์ ขุมพลนรก
เอาไฮโลม ออฟเฉย
วัด
ออฟเฉย ไม่เป็นไร
แล้วพี่จะสู้ได้ไหมเนี่ย
ออฟก็ได้ สู้กับตัวอะไรวะ
สู้กับเอเลนพี่สู้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดนั้น
ปัญหาเลยเหรอพี่เอ้ย